ซีดับเบิลโอยังไม่ผ่านจังหวะแต่ตอนนี้โตกลับมาอันชัยนรินทร์ชัยนรินทร์แล้วก็เล่นที่บอลเล่นต่อไปและตอนนี้นาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์เรียบเรียบลุยซีดับเบิลโอยังไม่ผ่านจังหวะแต่ตอนนี้โตกลับมาอันชัยนรินทร์ชัยนรินทร์แล้วก็เล่นที่บอลเล่นต่อไปและตอนนี้นาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์เรียบเรียบ
เก่งเล็กเก่งเล็กต้องบอกว่าเดี๋ยวดูครับลูกโต้ลูกเถียงครับชะคมพอหรือเปล่าครับมาเก่งใหญ่บอกว่าอย่างไงก็ได้แล้วเฮ้ย go
go go สกรแล้วก็ตรงนี้โตกลับมาพันธมิตรสามหนึ่งแล้วก็แบงเล็กแบงเล็กเสาสอง ยังอยู่
ยังยืดกับต้นไก่ช้าแล้วออกบอลมาทางซ้ายให้ไปที่หน้ากากทุเรียนอีกครั้งหนึ่งถึงแล้วครับผมพี่น้องครับสำหรับทางหน้าของบ้านน้องปรกกันดอนทหารบก
โอ้ ความร่วมมือกันด้วยครับสำหรับพี่น้องทุกท่านครับที่มารับชมการแข่งขันณสนาม rtb ครับดูกันต่อดอนทหารบก go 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 ความร่วมมือกันด้วยครับสำหรับพี่น้องทุกท่านครับที่มารับชมการแข่งขันณสนาม rtb ครับดูกันต่อดอนทหารบก go go go
เขตจังหวัดนนทบุรีและตรงนี้ไหลซ้ายนาวินไม่ผ่านครับยังอยู่ที่โอชลาวุฒิใจเพชรระยองสอนบินแล้วบินแล้วบินบินบินลาเฮือเฮือเฮืออาปัญญาลันภูวนาถ ผู้สอจากแบงคอก บี ที เอส ครับอันนี้ผู้สอจากอ้าวยาย่าโอ้โห
โอ้ดอนทหารบกครับพี่น้อง
เอาครับต้องบอกว่าวันนี้ครับมาการจับมือกันกันแล้วตรงนี้ใช้ขวาครับยาย่า ยาย่าอาปัญญา
ทหารบกครับแต่ยังไม่เป็นประตูตอนนี้เดินต่อสำหรับธนาวุฒิแล้วก็เดินต่อมาศิวนนท์ครับตอนนี้แล้วก็บักติพาสกร
มานี่ก็ใช้ใช้ไหมนนทวัฒน์ดึงได้สวยครับข้ามหลอกมาในบังเตภาสกรครับภาสกรหลอกปาดไปแถวสองแถวสองมีใครแล้วใช้ใช้ทักทายครับสำหรับโด
และโตกลับมาจังหวะนี้บ้านอ๊อฟบ่อตกกุ้งมาที่บังติ๊บภาสกรสกลวลีหรือว่าบังติ๊บลูกควายบางก็แล้วบังติ๊บมาที่ต้นฉลาทิพย์ ยังแม่บ้านอ๊อฟบ่อตกกุ้งดอนทหารบกครับมาที่พชลมาที่ต้นครับฉลาทิพย์ไก่จ่าแล้วก็ภาสกร
นาทีสุดท้ายครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านบ้านออกมาลูกไหลมาบ้านโอไหลมาลูกนี้บ้านโอ ไม่ได้เลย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 
วินนาวินวันนาวินวันนาวินฝากมาต้นไก่จ๋าต้นไก่จ๋าแล้วก็ไอ้เสาปัดชบยังอยู่
แล้วก็
ซ้าย
ยังอยู่ ไอ้ติ๊บ ไอ้ติ๊บโก ไอ้ติ๊บ ไอ้ติ๊บโก เริ่มนับระยะเข้ามาที่เป้าเก็บบอลเอาไว้แล้วเก็บบอลจังหวะสองโดนทันนี่สอสองพันธกรไอติ๊บไอติ๊บช้าไปหน่อยไอติ๊บไหลมาแล้ว โอ้โหลูก
ครับพ่อแม่พี่น้องจ๋า
เอาละฮะได้เป็นฟรีคิกลูกนี้ระยะค่อนข้างไกลทีเดียว สำหรับพันธมิตรสลาวุธใส่ขวาแม่ลูกนี้ไม่ได้ลุ้นครับบอล
การบินหลาเจอกับโปโลบ้านปูนโลบ้านปูนยังแข็งอยู่ครับวัชชัยพัฒน์ภูลพานิชอุปถัมภ์ครับออกมาเป็นทางชายแล้วก็เดินต่อมาในชายอัครพล ให้มาที่บินหลาบินหลาสกิลติเมตพร้อมใช้งานหรือยังบินหลาให้มาดุยดุยเฮียเลยดุยดุยอะไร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  go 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 ให้มาที่บินหลาบินหลาสกิลติเมตพร้อมใช้งานหรือยังบินหลาให้มาดุยดุยเฮียเลยดุยดุยอะไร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  go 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 ก่อนนะเก่งใหญ่ ลงนี้เดินต่อครับสำหรับบ้านน้ำประตูกันนอนทหารปฏิบังตีบบังตีบเฮ้ยโอ้โห เย้เท่